นี่เนาะครับผมจะให้เบิ่งแมงแคงนะครับเนาะ แมงแคงอิหยังเนาะ นี่นะครับนี่แมงแคงแมงแคง ถ่ายเบิ่งบรรยากาศแมงแคงแบบใกล้ชิดใกล้ชิดนะครับเนาะ แมงแคงมันกำลังอัน กกไข่มันเนาะครับเนาะ กำลังไข่แมงแคงไม่ไข่ นี่นะครับเด้อ ธรรมชาติของแมงแคงนะครับเนาะ มีไข่พร้อมได้เพื่อน เนื้อ <coughs> แมงแคงคำนั้นนี่ อืมดีเนาะ เศร้าเย็นแล้วนี่ เนี่ยครับบรรยากาศนะครับเนาะ บรรยากาศทิวทัศน์นะครับอยู่แถวนี้อยู่แถวอันวัดถ้ำยาวนะครับเนาะชื่อวัดนะครับเนาะ <coughs> อืม มานั่งชมบรรยากาศนะครับชิวๆนะครับเนาะ มีป่าในเขาคือจะมีโควิดนะครับเนาะ ก็ถือมานำอยู่ดอกหน้ากากหน้าเกิกก็ได้ เออ ดีนี่ครับ ลงไปลงไปนี่จะเป็นหน้าผาครับนี่ สูงเติบไปเด้อครับนี่นี่ตารางตะลุ่มพุ่นนะโอ้โห ทางตารางนะครับเนาะเพิ่นเอาสิซูมลงพุ แต่ตารางนี่บ่ได้ ต่ำๆได้ครับนี่ เด้อ เป็นตาย้านเด้อ <laughs> เดี๋ยวสิถ่ายเห็นความสั้นของมันเนาะครับเนาะ ความสั้นของหน้าผาเนาะครับเนาะ นี่ครับ ว่ามันสั้นส่ำใดเนาะครับเนาะ เนี่ยมันเฮ็ดอยู่กับขี้ดินก็ได้ นี่ นี่นี่นี่ มองอันนี้ก็ได้ก็แนมไปเป็นหน้าผาเหนียว นี่นี่เห็นบ่นี่ ไปเห็นสั้นจิกลิกจักลักอยู่นี่ อืมนี่ครับ ก้อนขี้หินขี้หอนไปสั่งมีเบิด ครับเบิ่งป่าชมทิวทัศน์นะครับเนาะ สวยงาม ธรรมชาติธรรมชาติเอา แสงอยากจ้าจักหน่อยเอาแสงลงจักหน่อย จะอะไรกันบ่ได้บ่เห็น เอาช็อตนี้ได้แล้ว ได้ วิวมันสวยนะ ถ่ายไว้ ไว้ประกอบตอนเฮา อันคลิปเฮา เฮาขึ้นเฮาลงเฮาไปเฮามา ทางไปนะครับเนาะ ทางกะ ถือว่ายากครับจากตรงนี้ ว่า รถยนต์ก็มาได้ครับ โอ้ สั่นเล็กน้อย แต่ว่าจะสบายมากๆ เดี๋ยว อยู่รถ สวย ธรรมชาติครับ รูปของสภาพทาง นี่ ทางขึ้นทางออก ขี่รถเนาะเนาะซื้อน้ำบ่เนาะ ขอบคุณน้ำมันพร้อมนะครับ เอ๊ะเราไปเจอทางอันนี้อ่าเจอทางอันนี้เราก็ปิดคลิปบัด นี่วัดถ้ำยาวถ่ายป้ายก่อน นี่นะครับเนาะวัดถ้ำยาวนี่ครับ ผมขี่มาแต่ทางพุทธนะครับเนาะ